ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ ก็จะมาเล่าตามที่เคยพูดให้ฟังนะครับเนาะอ่าอาจจะไม่มีเหตุไม่มีผล อาจจะไม่ใช่หลักของความเป็นจริง หรือหลักของการใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็ลองฟังดูนะครับ ก็ตรงจุดนี้ที่ผมทานข้าวอยู่กับทีมงานนะครับเนาะเราก็จอดเรือไว้ข้างล่างนะครับ ริมฝั่ง อันนี้ตรงนี้เป็นฝั่งลาวนะครับ เราก็ขึ้นมาทำกับข้าวต้มปลานะครับ เป็นปกติเนาะทานข้าวเป็นไป อ่าเราก็มีการก่อไฟณจุดนี้นะครับ ก่อไฟใส่เตา ระหว่างที่เราทานข้าวอยู่นะครับนี่ครับกำลังทานข้าวอยู่เนาะทีนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันจะมีจังหวะจังหวะหนึ่งครับ อยู่ๆกล้องกล้องกล้องที่เราถ่ายถ่ายอยู่นะครับ ตรงอีกมุมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะมีกล้องตกนะครับกล้องก็ตกลงไปก็เราก็ผมก็ไม่ได้เอะใจนะก็เป็นปกติคิดว่าเป็นเรื่องปกตินะมันก็มีโอกาสตกเราอาจจะติดไม่ดีก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย หลังจากจุดนี้เราทานข้าวอะไรเสร็จปุ๊บก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีเรื่องมีราวอะไรหรือจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเนาะเรื่องมันเกิดอยู่ว่าเมื่อผมกลับไปถึงบ้าน คือเวลาประมาณสี่ทุ่มสี่ทุ่มจำได้เลยครับว่าสี่ทุ่มเพราะว่าผมเข้านอนสี่ทุ่มระหว่างที่ผมหลับอยู่นะครับนอนหลับอยู่ดีๆปกติผมจะเปิดไฟทั่วบ้านนะครับไฟไฟนอนอยู่แล้ว ทีนี้ก็จะไม่ได้ล็อกประตูหน้าบ้าน แล้วก็ประตูห้องนอนก็จะแง้มไว้นิดนึง เพื่อเอาไว้ส่องว่าเออใครมาบ้านหรือใครมาอะไรบางทีเพื่อนอาจจะมาหรืออะไรประมาณนี้ครับระหว่างที่ผมนอนหลับอยู่ดีๆครับ คือในความรู้สึกนะมันมีเสียงคนเดินมาแบบ เดินมาผ่านหน้าห้องนอนไปนะครับ ทั้ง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 ที่เวลานั้นมันสี่ทุ่ม เสียงเดินแบบลากเท้าไปชึบชึบชึบคือจังหวะเดินใช่คนเดินแน่นอนผมก็ตกใจตื่นผมก็เปิดประตูออกไปดู มองซ้ายมองขวา เดินไปดูห้องครัวไม่มีใครครับทีนี้แหละครับขนลุกเลยครับก็ผวาผวาเล็กน้อยไม่ถึงอะไรมากมายครับไม่เป็นไรหรอกก็เลยเข้ามานอนต่อนี่ครับ หลังจากที่มานอนต่อเนี่ยครับ หนักเลยทีนี้ ผมนอนตะแคงซ้ายเนาะนอนหลับหลับหลับสนิทได้แล้วครับ ทีนี้ความรู้สึกที่ว่ามันมีเงาดำๆเข้ามาเดินเข้ามาในห้องนอนผมเลยครับ ตรงมาความรู้สึกผมตอนนั้นคือเหมือนคนกึ่งหลับกึ่งตื่นเนาะก็สันนิษฐานไม่ได้ว่า เกิดจากอะไรหรืออะไรยังไงนะครับ ตรงเข้ามามาทับร่างผมทีนี้ทับทับตัวผมนะครับผมดิ้นไม่ได้ดิ้นอยู่พักใหญ่ๆเลย คือในใจคิดดิ้นยังไงก็ดิ้นไม่ได้ไม่รู้จะทำไงผมก็เลยว่าจะชกชกก็ชกไม่ได้ได้แต่คิดจินตนาการอย่างเดียวได้แต่คิดอื้อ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 อยู่กับตัวเองแบบนั้นอื้ออื้อมันมันก็กดทับผมผมขยับไม่ได้อยู่สักพักหนึ่ง ทีนี้ผมตกใจตื่น ตื่นขึ้นมาทีนี้ เอาแล้วผมโดนแล้ว ทำไงดีเนาะ คือคิดว่าคืนนี้ จะได้หลับได้นอนไหมเนาะ ทำไมต้องมา อะไรแบบนี้ด้วยครับ ผมคิดเลยไปแล้ว มาจากตรงไหนเนาะผมไปทำอะไรผิดหรือเปล่า วันนี้ไปตกปลาไปทานข้าวก็ขึ้นฝั่งแค่จุดเดียว ฝั่งไทยเราก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่า ตรงที่จอดรถ จอดจอดเรือจอดรถก็ไม่มีปัญหาก็จอดประจำ คิดขึ้นได้ว่าโอ้ยตรงจุดกินข้าวหรือเปล่าวะ เอ๊ะเราก็เห็นเพื่อนเราเนี่ยทีมงานเราก็ให้ให้ข้าวเจ้าที่เจ้าทางกินด้วย แต่เราก็ลืมลืมว่าเราลืมขอ ขอสถานที่เขาหรือเปล่า หรือเราไปเอาฟืนมาเนี่ย มันเป็น เป็นของของเขาหรือเปล่าครับคิดไปหมดคิดไปต่างๆนานาผวาไปหมดครับ มาต่อคืนที่สองครับ คืนสองผมก็ บอกเลยว่า อธิษฐานบอกเลยว่าอืมถ้ามาดีเนี่ยมาขอส่วนบุญเนี่ยผมจะทำบุญให้นะ ไม่ต้องมากวนผมอีกนะครับ พอผมนอนปุ๊บ เอาครับยังไม่หลับดีนะครับตอนนี้ยังรู้สึกได้อยู่ว่า แปลกๆว่าเหมือนมีมือครับหนึ่งมือนะครับมาลูบหัวผมลูบแบบสัมผัสปลายผมเบาๆนะครับสองครั้งไม่ได้แรงนะครับ จังหวะถูกปลายผมพอดีให้เรารู้สึกนะปลายผมเบาๆเขี่ยเบาๆสองครั้ง เอาแล้วผมก็ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะครับ เอาไม่ได้คิดอะไร ก็นอนต่อ จังหวะใกล้จะหลับแล้วทีนี้เปลี่ยนจากผมนะครับมาเป็นคิ้วนี่นะครับ ลูบคิ้วสองครั้ง ครั้งหนึ่งลูบเบาๆครั้งสองลูบเบาๆผมว่า โอ้ย อืมเอาอีกแล้วเนาะแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรผมก็ ก็นอนนอนปกติคืนนั้นก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมก็เลยว่าเออ แต่แปลกอยู่ว่า ถ้าเป็นสิ่งพวกนี้จริงๆเนี่ยมันเข้ามาในบ้านผมได้ยังไง เออทั้งทั้งที่ พระอะไรก็มีอยู่ในบ้าน คือ ผมก็งงนะผมก็เล่าให้เพื่อนเพื่อนฟังน้องฟัง ญาติพี่น้องฟังเขาก็ ก็ตกใจนะเขาก็ขนลุกเหมือนกัน น่ากลัวเว้ยน่ากลัวเว้ยอะไรประมาณนี้ครับ ก็ ขอให้มันผ่านพ้นไป ในทางที่ดีครับเนาะ ผมก็จะไปทำบุญให้เขาตามที่คิดไว้นั่นแหละครับ ก็ขอให้ เจอแต่สิ่งที่ดีครับเนาะอย่าให้เจออะไรแบบนี้ แล้วก็ ตกปลาก็ขอให้ได้มันหมาน <laughs> ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วครับเพราะว่านอนมาสองสามคืนก็เงียบแล้วนะครับ ก็เล่าเพื่อความสนุกสนานนะครับอย่าคิดอะไรมากครับผมสวัสดีครับ